I know the next morning when the sun goes up, it might be the last day of you and me. You're lying next to me with heavy eyes while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid to let it go. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could. You know nothing at all about what's going down. Oh, like a shipwreck, I cut the sails loose. You're lying next to me with heavy eyes while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and time is running out for me. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could. Oh, if I could. Oh, if I could. I know the next morning when the sun goes up, It might be the last day of you and me. You're lying next to me with heavy eyes, while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and I'm too afraid to let it go. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could. You know nothing at all about what's going down. Oh, like a shipwreck, I cut the sails loose. You're lying next to me with heavy eyes, while I shiver inside with a heavy heart. I know what I've done, and time is running out for me. If I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could, I would turn back time. If I could, I would take it all back. If I could, I would bring back all the memories, not just only in my dreams. Oh, if I could.
มื้อเที่ยงเราก็สั่งข้าวมากินนะครับ ข้าวกล่องนะ ข้าวกะเพราไข่เยี่ยวม้า รสชาติก็ พอได้แล้วครับ อร่อยดี ไข่ของไข่ก็บอก
I know the next morning when the sun goes up, it might be the last day of you and me.
ก็วันนี้เราอยู่กันที่ ลาน Sky Camp นะครับ เราจะมาร่วมงาน ThaiBrand Camping Gear Market ในวันที่ 11 12 พฤษภานะครับ ก็เป็นวันพรุ่งนี้นะ วันนี้เรามาก่อน 1 วัน ก็เหมือนเหมาลานเลยวันนี้ อากาศก็ ไม่ค่อยร้อนมากครับ เพราะพรุ่งนี้เราเอาแอร์มาใช้ด้วย คือประทับใจลานนี้มาก ลานนี้ใช้แอร์ได้แบบว่าสบายๆเลยนะ แล้วก็กางบนลานหินนะครับ ก็ที่นี่ลานก็จะไม่ใหญ่มากแต่ว่าร่มรื่น เดี๋ยวก็จะพาไปดู ว่าที่ลานนี้เป็นยังไงบ้างนะครับ แต่ส่วนตัวเนี่ยคือชอบตั้งแต่เข้ามาแล้ว คือเข้ามาแล้วรู้สึกว่าที่นี่มันโอเคว่ะมันดี ห้องน้ำอะไรก็สะอาดนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดู บรรยากาศของลานกันว่าเป็นยังไง ตรงนี้จะเป็นมุมของลำธารนะครับ ก็ถ้าเกิดเป็นช่วงหน้าน้ำเนี่ย ตรงนี้จะสวยมาก คือมีน้ำให้เล่นน้ำใสฟ้าอมเขียวเลยนะครับ ก็ช่วงนี้จะเป็นช่วงหน้าแล้ง และปีนี้ก็จะแล้งหนัก ไม่รู้ว่าน้ำจะมาเมื่อไหร่ ดูครับจากน้ำเยอะๆ แห้งไม่เหลือเลย นี่ก็คือบรรยากาศของงานในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มีแบรนด์ไทย หลากหลายแบรนด์นะครับ มาออกบูธ กันในวันที่ 11-12 นี้นะครับ ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เดี๋ยวผมพาไปดูนะว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ห้องน้ำของทางร้านก็จะมี 2 จุดนะครับ จุดนี้ก็จะมีห้องน้ำหญิง 3 ห้อง ห้องน้ำชาย 2 ห้องนะครับ ด้านมุมก็จะเป็น ที่ปัสสาวะชายนะครับ ส่วนมุมด้านซ้ายของห้องน้ำผู้หญิงก็จะเป็น ที่ล้างจานนะครับ ก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำสำหรับอาบน้ำแล้วก็สุขาในตัวนะครับ มีเครื่องทำน้ำอุ่นทุกห้องนะ ก็ห้องน้ำสะอาดน้ำแรง ตรงนี้จะเป็นบริเวณลานจอดรถของทางลานนะครับ ก็ร่มพอสมควรนะสำหรับจอดรถนะ ทางนี้จะเป็นบริเวณ ทางเข้าของลานนะครับ เข้ามาจากด้านนู้นนะ วิ่งเข้ามาก็จะเจอ กับ ลานจอดรถ ตรงนี้นะครับ รถตู้จอดนอนหรือรถ camping นะครับสำหรับคนนอนที่รถนะ มาจอดนอนได้นะครับ มีหลายมุมหลายจุดให้เลือกนะ จะเป็นห้องน้ำอีกหนึ่งจุดนะครับ ตรงกับ บริเวณลานจอดรถนะ ก็จะมีห้องน้ำผู้ชาย2ห้อง ผู้หญิง3ห้องครับ เหมือนกันนะครับ เป็น สุขาในตัวแล้วก็อาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่นนะครับ ผู้ชายจะมีแค่2นะ ผู้หญิงมี3ด้านทางฝั่งของผู้หญิงก็จะมี ซิงค์ล้างจานนะครับ มีซิงค์ล้างจาน3ซิงค์มีอ่างล้างมือ2พร้อมกระจกนะ มีไดร์เป่าผมให้ด้วยนะครับ แล้วก็มี รองเท้าให้เปลี่ยนทั้งผู้ชายผู้หญิงนะ ก็ เข้าห้องน้ำก็เปลี่ยนรองเท้าเพื่อความสะอาดกันด้วยนะครับ ก็สำหรับตัวลาน ในวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะ พาไปชมงานกันที่ All Camp นะครับ ก็เดี๋ยววันนี้เราก็ ทำนู่นทำนี่ ไปเรื่อยๆนะ ว่างๆชิวๆนะครับ วันนี้ไม่มีคนเลย
You tell me with the two hands I'm too bad. Wonder what your fans are like.
Need to get your bills paid, that's what you said. Well, I guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you with your manners and respect. You get it? Just uneducated. But do it so but you make it. One day, manners and respect. I'm a realist. I see your actions like an itchy clitoris. I never listen to the critics. They try to steal you from your feelings for cash. You tell me with the two hands, I'm too bad. Wonder what your things are like. Need me to get your bills paid, that's what you said. Well, I guess I'm just too fake for that. So sit down, listen, think for a minute. No, it might be hard, 'cause you're uneducated. Break down, face it, breathe for a minute. I'm about to help you.
มื้อเย็นนะครับ วันนี้ ง่ายๆ ชาบูอีกแล้ว ก็จะมี ชาบู น้ำดำนะ แล้วก็ มี สเต็กเนื้อบิคันย่า อร่อยไหม
แล้วครับ
<laughs> แล้วก็เดี๋ยวก็จะมีอีก นิดหน่อยเดี๋ยวดูก่อนว่าทำอะไรกินก็ยังมีพวก เฟรนช์ฟรายพวกคอหมูย่าง มี ไก่ป๊อป ก็อาจจะกินแบบกินไปเรื่อยครับยังไม่ทำมาเยอะเดี๋ยวกินไม่หมด กินไป ทำไปเรื่อยๆนี่อันนี้ นี่
เงียบเลยไม่คุยเหรอ บ้านแล้ว
เดี๋ยวแค่นั้นก็ให้หมดไปเลย ไม่เป็นไรก็เดี๋ยวใส่น้ำแข็งกิน
ได้ วางได้เลยเฮ้ย ถ้าเกิดมีมด เอ้า
ดี
ทาง อุ้ยเฉียงไปทางเนี้ยเฉียงผิด ภาษา
ใส่เองนะ หวานมากหวานน้อย พอแล้วบอก โอ้พอไม่ได้หรอก
เออไม่เอา เออก็ไม่ได้
แต่ลูกนี้แม่ไม่กินอีกแล้วไม่เหรอ
ซื้อกินกันเองไง แต่ต้องใช้เวลาถ้าคน ส่งของเยอะๆต้องใช้คนอื่นส่ง
ไว้ซื้อเสื้อเชียร์ไลน์เซ็ตหนึ่ง เมื่อกี้เขาเห็นอะไรเลย อืม ก็เดียวเลย
There will be a time when you and me finally can talk.
เดี๋ยวเราไปดูแต่ว่าตอนนี้เนี่ยมาลองชม
If you speak now, your words will only tear us apart. I pray you'll find a way to mend your broken heart. Yeah. You can show me a new place to start. And you decide if you want to play pretend. And you decide if you want to see me again. If you want to see me again. If you want to see me again. If you want to see me again.
และดอกไม้นั้นของเรา ใช่ไหม อาจเป็น เพียงคำพูดลมๆแรงๆเท่านั้น ที่เธอพูดออกมา
ใครมีตังค์มีแบงค์ไอ้นี่ควักออกมาปึ๊กขนาดนี้
โอ้โห
กูว่ารางวัลให้เขาไปเถอะ อะไรครับเนี่ย
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร พี่ต้าครับพี่ต้า
โอเค เลขสุดท้ายเลข7ครับ คัดเลข 7 มา
เลข 7 ครับผม
เอาละเหลือกี่ท่านครับยกมือนิดนึง
เหลือกี่ท่านครับยกมือครับยกมือครับ
มีกี่ใบครับที่ถืออยู่ในมือ37ใบเดียวนะครับก่อนนะฮะว่าผมไม่ได้ดวงดีนะฮะ โอเคโอเค
ผมขออนุญาตโยนนะครับพี่ต้าขออนุญาตครับ
โอเค เอาเลยครับผม
มาครับ